อยากรู้มันส่งมาตู้นี้ไหมแค่นี้
อ๋อหมายความว่าให้ดังก่อนใช่ไหม
เออให้ตู้นี้มันดังหน่อยมันดังไหม เออดังดังดังเนี่ย แต่สู้ว่าเนี่ยสังเกตไหม เนี่ย เล่นเล่นไป
อืม
เนี่ยเราเราจะฟังว่าเราจะฟังไง เนี่ยมันมาชนกันปุ๊บจบเลย
หมายความว่าหูขวากับหูซ้ายผมต้องได้ยินเท่ากันใช่ไหม
ก็แล้วแต่ให้มันชนเนี่ยเนี่ยซึ่งมันยังไม่ชนนะอ่ะคุณแม่ต้องเก็บว่าถ้าคุณสัมผัสได้ได้ยินจากเสียงนี้เมื่อไหร่ก็บอกผม
ยังไม่ได้ยิน
อ่ะก็ยังไม่ไปไปเรื่อย
ยังไม่ได้ยิน มันออกอย่างนี้อยู่ด้านนี้อยู่
ไม่ไม่ได้ยินนะแค่ชนไง
ยังไม่ชนคือยังไม่ได้ยิน เออคือเริ่มได้ยินแล้วเริ่มได้ยิน
อ่ะอันนี้แค่ชนไงแค่ให้มันชน คือไม่ใช่ยินเหมือนว่ามันมาหูเรารู้สึกเราสัมผัสได้แล้วอะอันนี้คือจุดเดียวอ่านั่น
เออมาแล้ว อันนี้ก็มา
ใช่
คือต้องได้ยินสองด้านทั้งทั้งคู่
ไม่ไม่ใช่มันมันชนกันเมื่อไหร่ไม่ต้องสนใจ มันมาชนกันเมื่อไหร่เนี่ยมันจะไม่ชนตอนเนี้ย
มาละมาละ ได้ยินอยู่นั่นแหละแต่ว่าได้ได้ยินเบาได้ได้ยินดังกว่า
ไม่ให้มันชนพอ
แล้วตรงไหนต้องดังดังกว่า
ไม่จำเป็นต้องให้มันชนกันหมายว่าหูเราสัมผัสว่าเหมือนมันมาแล้วอ่ะ
แต่อาจจะเบาๆก็ได้ยังไม่มาอ๋อโอเค
อ่าใช่
ยังไม่มายังไม่ได้ยิน มาละ
อ่าเนี่ยเนี่ย
นี่คือตำแหน่งที่พอดี
ตำแหน่งที่พอดี เห็นไหมมันจะเล่นเหมือนจะเป็นสเตอริโอเลยมันจะฟังวนอย่างนี้
ออกมาสเตอริโอเออ
เออทำอะไรไปเพื่อนขอพิเตอร์ดังหน่อยดังหน่อยพอดังท่วมปุ๊บ
ไอ้นี่ไม่ได้ยิน
ไม่ไม่มีตู้ใช่
เออ เออใช่
นี่คือการฝึก
อ่ะใช่บางทีมันไอ้นี่ดังแต่ไอ้นี่ไม่ได้ยิน
เออ
มันต้องได้ยินทั้งคู่
ใช่
อ๋อนี่คือระดับของมอนิเตอร์
ใช่
คือการการบอก sound engineer ว่า แต่ว่าแต่ว่าชิ้นอื่นต้องหยุดชิ้นอื่นต้องหยุดหมดเลยดิ
มิวมิว เออก็ทำทำทีชิ้นทำทีชิ้น
เราเล่นอยู่ชิ้นเดียว อ๋อ
ทีแข็งตึกตึก คือมันมาชนกันเมื่อไหร่จบ
เออ ได้ยินสองครั้ง
อ่ะคุณคุณไม่ลองเดินเล่นแต่เนี่ยไปไหนก็ได้เราจะหนีเราไม่ต้องอยู่ใกล้ตู้เราก็เล่นฟังอย่างมอนิเตอร์เพราะเราจริงเราต้องเล่นอย่างมอนิเตอร์อยู่แล้วไงครับมันแค่อยู่จุดมันก็จะ คล้ายๆมันจะเป็น
อ๋อ
headroom ที่ว่า
หมายความว่าเราเดินไปนิดหน่อยไกลๆก็ไม่เป็นไร
เออมันก็จะได้ยินอ่ะมันมันจะไม่หลอน เห็นไหม ถ้าเราไม่ได้ติดตู้แล้วจริงเราจริงๆเราไม่ได้เล่นตู้เห็นไหม เห็นไหม sound จะได้ถ้าเราถ้าผมผมผมปิดนะผมปิดนะคนเหมือนกีตาร์เราหายอ่ะ
เออ ออกนี่อย่างเดียว
อ่าเหมือนเหมือนกีตาร์เราหาย นี่เราก็ต้องเล่นหน้าตู้มันก็กลายคนทำ sound ก็ยากทั่วมันทะลุไปทีไปสมมติคนนั่งตรงนี้ทั่ว อ่า มีคนนั่งผู้หลักผู้ใหญ่นั่งนี้โอ้โหเราต้องการได้ยิน sound มันก็ต้องเล่นดังไอ้เขาดังไม่ได้นี่เราก็ต้องใช้ตัวนี้ช่วยนี่ไง
แต่นี่ใช้เวลาหน่อยที่มันสตาร์ทช้าหน่อย
รอแม่งโหลด เห็นไหม มันจะเป็น sound ที่แบบ
เออ เออมาละ
อันนี้เอง
เจ๋งเลยอะ
เทคนิคนี้ครับทำทุกชิ้นเลย วันไหนบอกเพชรบูรณ์อ่ะผมจะทำให้ เป็นความรู้ให้เขาแล้วคอยให้เขาต่อยอดต่อ ผมเห็นร้านอาหารแล้วก็ทำอะไรผมก็อยากบอกลูกค้าเอามา เห็นไหม เราเราก็ใช้ที่จริงคุณมาฟังจริงเนี่ยมันไม่ได้ดังเลยนะเนี่ย เนี่ย เรามาฟังนั่นตู้เนี่ยไม่ได้ดังเลยแต่ว่ามันมาชนเขาเรียกมันมาชนกัน
คือไม่จำเป็นถ้าตู้
ไม่ต้องให้ดัง
ถ้ามอนิเตอร์อยู่ไกลก็อาจจะต้องต้องดังขึ้นนิดนึง
ก็ ก็ต้องมาชน
แต่ให้มันชนแต่ก็แต่ก็ต้องดังแต่ก็ต้องดังขึ้นเพราะมันอยู่ไกลขึ้นใช่ไหม
ให้มันให้มันชนกันตรงนี้ แล้วก็จะให้มันชนไงตำแหน่งที่เรายืนเนี่ยเราได้ยินแต่ว่ามันก็มันดังมันก็ไม่ล้นอยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะมันมันตรงนี้มันบังคับอยู่ไง
อ่า
มันต้องมาชนไงคือคุณต้องให้มันชนตรงนี้ห้ามเหลือเกินตรงนี้ไง มันจะฝามันจะไม่ลบก็ถ้าเราเล่นกีตาร์ได้ตลอด เห็นไหม เห็นไหมง่ายหมด นะ เห็นไหมล่ะ ได้หมดทีนี้เราเล่นก็มีความสุข
มี shimmer หน่อย
อ่ามันก็จะมี เนี่ย เห็นไหมล่ะ เห็นไหมง่ายง่าย
เป็นสเตอริโอ
อ่ามันก็ง่าย ถ้าคนบอกมิเตอร์ต้องดังดังไงมันก็
มันต้องชนกันไม่ใช่ดังเกิน
ใช่ให้มันชน เราจะมีกี่ใบก็ได้สามใบชนไม่ให้มันชนเดินเล่นนะ บางคนไม่ชอบไปเรียกมอนิเตอร์เล่นมาขอมอนิเตอร์หน่อยขอดังๆเหมือนไมค์กันสวัสดีครับ check check one test test ชนปั๊บจบจบ
หรือไม่ต้องดังกว่านั้นเอาแค่ชน
ความชนอยู่เมื่อไหร่ เดี๋ยวผมห้องน้ำนะ
นี่ตรงเลย
บอกต้อง check one ชนกันตายเลยให้มันชนแล้วจบเลย
ไอ้ตัวนี้เวลากดได้มันดังแช่เนี่ยตัวเนี้ยเอฟเฟกต์ตัวเนี้ย
นะ
มันแช่ไฟมันค้างเหรอ
ไม่มันมันจะให้ตัด tempo มั้ง มันจะมี
เนี่ยมันแช่แต่มันเสียงมันแช่ ไฟมันค้างเหรอเนี่ย
ไม่มันมันอาจจะเป็นที่ว่าตำแหน่งของสปริง reverb อะไรมันดังหรือเปล่า
เหรอเนี่ย
ให้ค้างเหรอ
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
อืม
อ๋อเพราะเรามี reverb มันเลยแสดงผลชัด
ใช่มันก็มัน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 ก็เลยสปริงมันมันเนี่ย สปริงมันทำงานไง นะเล่นไงก็ง่ายอ่ะ
โอเค
นะแล้วเล่นก็จะมีมีมิติอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยม ตัวนี้ก็เปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้แล้วแต่
ถ้าเราไป แล้วแต่มันจีก็เปิด
ไม่เปิดไม่จีแต่ว่ามันจะกิน กินสัญญาณนิดหน่อยไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เราก็แต่เราก็ปิดก่อนก็ได้พอปิดเงี้ยเวลาเราเปิดใช่ไหม on ปุ๊บเราก็ปล่อยสายเปล่าจื้อปล่อยมือค่อยๆต่อต่อเราก็ค่อยๆเล็มจนมันมันสุกว่ามันจะเกินไปปุ๊บมันจะเอ้ยมันจะอั้นแล้วเราก็ลดมาอย่างเงี้ย ต้องเช็คเอาว่าต้องเช็คหน้างาน
ในงาน
ครับ
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้มันไม่กินสัญญาณเท่าไหร่ใช่ไหม นิดหน่อย
มันถ้าเปิดถ้าเราไม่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 ไปอัดมันเยอะมันก็ไม่กิน
อืม
ตัวนี้มันดีอย่าง ผมลองหมดแล้วไอ้
หลายยี่ห้อ